สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ช่องโชคดีดอน ยูทูบ นำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับ พบกันวันนี้ตั้งแต่เช้าเลยนะครับตีห้าครับคลิปนี้ มีท่านผู้ชมทางบ้านถามมาหลายวันแล้วครับว่าข้าวหอมมะลินอกพื้นที่นี่คืออะไร ก็เราก็ไปค้นคว้าหามานะครับ ก็จะมาตอบพอสังเขปก่อนนะครับ แต่จะตอบได้ถูกต้องครอบคลุม ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือไม่ก็ยังไม่แน่ใจ เพราะว่าเดิมทีเดียวเราคิดว่าข้าวคำว่าข้าวหอมมะลินอกพื้นที่นี่เป็นชื่อพันธุ์ข้าวไหมชนิดหนึ่งไหมหรือเป็นชื่อพันธุ์ข้าวที่ปลูกนอกพื้นที่จังหวัดที่เขาปลูกข้าวหอมมะลินะครับ อันนี้เราก็คิดไป แต่เราไปค้นคว้าหาทาง Google นะครับ มันก็มีอยู่เท่านี้ก็เลยเอามาเล่าให้ฟังเท่านี้ก่อน ถ้าหากว่ามันมีความหมายกว้างขวางกว่านี้ ก็จะสอบถามจากทางด้านเกษตรอำเภอหรือผู้รู้มาตอบในอนาคตนะครับ วันนี้เอาเท่านี้ก่อนเบื้องต้นนะครับคำว่าข้าวหอมมะลินอกพื้นที่นี่คืออะไรครับ เขาก็แบ่งเป็นข้าวหอมมะลิในเขตก่อนนะครับ ข้าวหอมมะลิในเขตนี่ถ้าหมายถึงข้าวหอมมะลิทุกพันธุ์นะครับที่ที่เป็นข้าวหอมมะลินะที่ปลูกในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมียี่สิบสี่จังหวัดยี่สิบจังหวัดที่ปลูกข้าวหอมมะลินี่เขาเรียกว่าข้าวหอมมะลิในเขตนะครับ และภาคเหนืออีกสามจังหวัด สรุปแล้วมียี่สิบสามจังหวัดนะครับที่เขาเรียกว่าข้าวหอมมะลิในเขต ก็มีภาคภาคตะวันออกเฉียงเหนือครบทุกจังหวัดเลยมียี่สิบจังหวัดภาคเหนือสามจังหวัดได้แก่จังหวัดเชียงรายเชียงใหม่พะเยา เพราะฉะนั้นในยี่สิบสามจังหวัดนี้ถ้าปลูกข้าวหอมมะลิเขาก็เรียกว่าเป็นข้าวหอมมะลิในเขตในพื้นที่นะครับ ส่วนข้าวหอมมะลินอกเขตหรือข้าวหอมมะลินอกพื้นที่ ก็หมายถึงข้าวหอมมะลิที่ปลูกในพื้นที่จังหวัดอื่นที่ไม่ใช่ยี่สิบสามจังหวัดนี้นะครับ ไม่ใช่ยี่สิบสามจังหวัดนี้ก็คือไม่ใช่ยี่สิบจังหวัดภาคตะวันภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ และสามจังหวัดภาคเหนือเชียงรายเชียงใหม่พะเยา เพราะฉะนั้นข้าวหอมมะลิที่ปลูกจังหวัดอื่น ที่ไม่ใช่ยี่สิบจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือและสามจังหวัดภาคเหนือเชียงรายเชียงใหม่พะเยาก็คือไม่ได้ปลูกในยี่สิบสามจังหวัดนี้ปลูกในพื้นที่จังหวัดอื่นๆนอกเหนือจากยี่สิบสามจังหวัดนี้เรียกว่าข้าวหอมมะลินอกพื้นที่ครับ เอาละครับวันนี้ตอบได้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าหากว่ามีความหมายใดหรือว่ามีอะไรลึกซึ้งกว่านี้จะค้นคว้ามาเล่าให้ฟังอีกในโอกาสต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้นำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ